สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับช่อง Madz นะครับ กับเกม LINE Rangers นะ วันนี้นะครับก็เป็นวันศุกร์แล้วนะ จริงๆก็คือเป็นวันพฤหัสตอน4 ทุ่มมาแหละ แต่ว่ามันเลื่อนวันเป็นวันศุกร์แล้วนะ ก็เป็นวันอัพเรนเจอร์นะครับ <coughs> วันนี้ผมก็จะมาอัพ เรนเจอร์โคลาโบ P100 ตัวที่2ของ ID นะฮะ นั่นก็คือ ริวซุยนั่นเองนะครับ เราไปอัพกันเลยแล้วกัน ที่พูดว่าเป็นโคลาโบตัวที่2เนี่ย เพราะว่าโคลาโบกินทามะนะผมอัพไม่ทันนะ เห็นมีคุณกินเนี่ย แต่ผมอัพโคลาโบ P100 ของคุณกินไม่ทันนะ แล้วก็ มาอัพทันตอนโคลาโบ เอสูตรลับตำรับดันเจียนนะฮะ ก็เลยเป็นอย่างนี้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาอัพกันเลยนะครับ ที่อัพก็ เหมือนอัพเรนเจอร์ทั่วไปครับ ก็เอาตัวซ้ำกัน4ตัว รวมตัวหลักเป็น5ตัว มารวมกันให้เป็น P5 นะ พอ max ปุ๊บ พอได้ max ปุ๊บ เราก็เลื่อนขั้นไปขั้นสูงสุดนะ อ้าว อุปกรณ์ไม่พอ เข้าห้องทดลองแป๊บ เดี๋ยวผมเลื่อนเวลาเลย เอ๊ะ เกือบ 400 ชิ้นเลยเหรอ จัดไป 4 4 2 8 3 2 เดี๋ยวเราจะเลื่อน ไปเรื่อยๆ มันใช้ต่อ1ตัวเป็น มันใช้5ดาวต่อ1ตัว6อันเนาะ เดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ผม ได้วัสดุครบก่อนเลยละกันนะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ โอเคก็ตัดมาที่ผมไปหาแร่มาได้แล้วนะ ก็เป็นแร่5ดาวนะ ก็ไปคราฟมานั่นแหละ โอเค จากนั้นก็ขึ้นเป็น ร่างอัลต้ากันเลยนะครับ เรียบร้อยได้แล้ว ริวซุยอัลต้านะ จากนั้นยังไงต่อนะฮะ เราก็ทำอย่างนี้แหละ ก็คือเอา5ตัวมารวมกันให้เป็น P5 นะ แล้วก็ทำอย่างเงี้ย 21 ตัวนะฮะ เราก็จะได้1แม็กนั่นเองนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมได้ครบหรือยังนะ เดี๋ยวจะลองนับให้ดูนะ เป็น ค่าสูงสุดพลังไฟ กดขายดูนะ ครบ 21 ตัวหรือเปล่านะครับ นี่ 9 แล้ว 10 โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ21อุ้ยทำเกิน <laughs> 22 ตัว โอเค ทำมาเกินนิดหน่อยฮะ ไม่เป็นไร เอาเป็นว่า เอาไว้ประดับคลังเล่นเล่นแล้วกัน โอเค จากนั้นเราหาตัวหลักมา1ตัวครับผม ผมจะให้ตัวนี้เป็นตัวหลักนะ ใส่เกียร์ ผมใส่เกียร์วิ่งค้างไว้นะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะครับ ก็กดเพิ่มระดับกันเลย ต่อไปนะผมเราก็จะทำให้ริวซุยเนี่ยเป็นร่าง max กันนะ ร่าง max เนี่ยก็คือต้องเอาตัวซ้ำกัน 21 ตัวไปรวมกันนั่นเองนะ โดยทุกตัวเนี่ยต้องมี P5 นะ หมายถึงแต่ถ้าทำ P max ถ้าจะทำ max เนี่ย ไอตัวนี้เป็น P1 ก็ได้นะ แต่ว่าถ้าจะทำ P100 เนี่ย อันนี้ต้องเป็น P5 นะครับ เพราะว่า5คูณ21เนี่ยจะได้ 105 พอดีนะ ก็จะแปลว่าตรงเนี้ย P จะเกิน100นั่นเองนะ เดี๋ยวคะแนน P เนี่ยคืออะไร เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับ ตอนนี้ก็คือเอาริวซุยตัวเนี้ยทั้ง 21 ตัวไปรวมกันก่อนนะ ให้เป็นร่างแม็กนะครับ
จะไปนั่งอัพกันเลย นี่ครับคะแนน P ก็จะเพิ่มมาตรงนี้เห็นไหมนี่จาก P 30เป็น P 55นะครับ แล้วก็ยัด P ยัดเร็วซวยเข้าไป ตอนนี้ 80ละ P 80ละ โอเค ไปเรื่อยครับ ไปเรื่อยไปเรื่อย เรียบร้อย เหลือตัวนึง เฮ้ยแล้วทำไมผมไม่เอาตัวนี้ไปยัดวะ ถ้าเอาตัวนี้ไปยัดจะได้เยอะกว่านิดนึงนะ ช่างมันช่างมัน
ฟืบ เรียบร้อยครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น max แล้วนะฮะ นี่ ปรับสูงสุดจาก 140 เป็น 240 นะ ก็คือเอาเรนเจอร์ทั้งหมด 20 ตัวนะครับ มาอัพรวมใส่ตัวตัวเดียวนะ โอเค ต่อไปผมก็จะยัดเวลให้น้องหน่อยนะ
ฟิลเตอร์ออกนิดนึง ก็จะหาตัวอย่างไทเกอร์เจอร์ธรรมดานะ มูนขานี้นิดนึง ต่อไป เรียบร้อยครับผม รอสักแป๊บหนึ่งนะเน็ตหมุนเน็ตหมุนเซิร์ฟหมุน
เรียบร้อยครับผม ได้แล้วนะครับ ชื่อโดนบังนะ ตรงนี้แหละ ชายที่โลภที่สุด ชายผู้โลภที่สุดในโลกริวซุยนะ เรียบร้อยครับผม แม็ก P100 เรียบร้อย ต่อไปนะผม จะทำการสลับเป็นร่าง hyper นะครับ สลับเพื่ออะไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะ นี่ พอสลับเป็นร่าง hyper ก็จะมีความสามารถ hyper เพิ่มขึ้นมานะครับ ไปเลย Success เรียบร้อยครับผม รอสักครู่นะครับ เน็ตหมุนเน็ตหมุน
2,000 years later.
โอเค กว่าจะเสร็จ เราก็ได้เป็นริวซุย Hyper Max กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม P100 นะ ไปต่อ เหตุผลที่ผมต้องทำเป็น Hyper Max นะครับ ที่ต้องสลับเป็น Hyper นะ เพราะว่านี่ครับผม เราจะมารับ ruby กันนั่นเองนะฮะ โอ้ยเซิร์ฟหมุนจัดเลย นี่นะผม ทำ2ตัวเป็นร่าง max นี้จะได้อย่างละ5 ruby นะ ก็จะเป็น10 ruby นะครับ รับ ruby กันเลย นี่นะครับ10 ruby เรียบร้อย เดือนนึงเนี่ย ถ้ามี collabo มาอย่างนี้นะผม แล้วถ้าเราทำอย่างนี้ได้ทุกเดือนนะ ก็จะได้เดือนละ15 ruby กันเลยทีเดียวนะ ยังไม่รวมตัวอื่นๆอีกด้วยนะ ทุกคนเห็นอะไรไหม เดี๋ยวคลิปต่อไป เดี๋ยวค่อยอัพนับ เซนคูเพิ่งได้มานะ เดี๋ยววันนี้เรามารีวิวน้องริวซุยกันก่อนดีกว่านะ ร่าง hyper เดี๋ยวเราเอาเข้าทีม P100 ของเรากันเลยนะครับ หลายคนบางคนอาจจะไม่รู้เดี๋ยวผมจะบอกให้นะผมว่า P100 คืออะไรนะ เห็นตรงนี้ไหมครับทุกคน กดอ่านสิครับ จบ หยอกเล่นนะครับ หยอกเล่น ตรงนี้นะผมก็คือค่า P นะ ค่า P คืออะไรครับผม ค่า P เกิดจากการที่เราเนี่ยเอา Ranger ที่อยู่ใน story ของมันทั้งหมดนะมารวมกันนะครับ ถ้าเอา1ตัวมารวมกัน ถ้าเอา2ตัวมารวมกันใช่ไหมก็จะเป็น P2 ยัดไปให้ครบ100 ก็จะได้ P100 นั่นเองนะครับ เมื่อกี้ผมเอาริวซุย105 ตัวไปยัดในตัวนี้ตัวเดียวนะ ก็จะได้เป็นริวซุย P100 นั่นเองนะครับ พอได้ค่า P100 แล้วเนี่ย มีประโยชน์ยังไงนะ P100 เนี่ยมีประโยชน์ตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นด่านนะผม พวกด่านฟาร์มต่างๆนะ ที่เป็นด่านแบบผ่านด่านหรือว่าด่านไอ้เจ้าดาวเคราะห์ต่างๆนะผม เวลาเราจบ stage clear นะ เราก็จะได้เป็นทางด้านของรางวัลใช่ไหม แต่ว่าถ้าเรามี P 100% นะผม เราก็จะมีโบนัสเลียวนัดเด้งขึ้นมาอีก1รอบนั่นเองนะ ถ้าเกิดว่าเราทำ2ทีมเนี่ย ก็แปลว่ามันจะเด้งอีกรอบหนึ่งเป็น3รอบกันเลยทีเดียวนะ ก็คือเล่นด่าน1ครั้งเนี่ย เราจะได้โบนัสถึง3ชิ้นกันเลยทีเดียวนะ ก็เหมือนกับทำให้เราเนี่ยฟาร์มได้เร็วขึ้นนั่นเอง หรือว่าฟาร์มได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับ พูดอาจจะยังไม่เห็นภาพนะ เดี๋ยวผมไปลองให้ทุกคนดูกันดีกว่านะ ที่ stage หลักละกัน โอเค เราจะไปที่ stage เท่าไหร่ดี เอา stage 419 แล้วกัน ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะ <coughs> เอาเป็นทีม2นะผมเป็นทีม P100 นี่มีริวซอยมาแล้วนะ โอเคไปดูกันเลย เดี๋ยวเอาเพื่อนไปช่วยนิดนึงเผื่อไม่ผ่าน เดี๋ยวเราจะรีวิวไปด้วยพลางๆนะ นี่ริวซุยมาแล้วครับผม บิวบินโดน แล้วก็ยิงนะ การตีปกติของเขา ยิงปืน ยิงปืน อ่ะ ไกลๆหน่อย นี่ อู้ นี่ ยิงปืนน้องยิงปืน ยังไม่ได้ดู skill น้องเลย เดี๋ยวค่อยไปดูนะครับ โดตัน ยิง ยิง โอ้ย อันนี้น่าจะเป็น ใช่ป่าวะ ใช่ buff ของริวซุยป่าวะ นี่นะผม เวลาผ่านด่านใช่ไหม ปึ๊บ มันจะมีเคลียร์โบนัสอย่างนี้นะครับ เราจะเคลียร์ได้1รอบ ปึ้ง เราจะได้ item 1ชิ้นนะ แต่ถ้าเรามีทีม P100 2ทีมนะผม หรือ P500 นั่นแหละ มันจะได้โบนัสเรียวนาดแบบนี้ครับ ปึ้ง เอาเฮ้ย นี่อย่างนี้นะ ปึ้ง อย่างนี้นะผม เท่ากับว่าเราเล่น1รอบเนี่ย เท่ากับคนธรรมดาเล่น3รอบอะเข้าใจปะเหมือนฟาร์มของคูณ3มาแหละโดยใช้ขนนกเท่าเดิมนะ ซึ่งผมแนะนำเป็นอย่างยิ่งเลยนะ ให้ทุกคนเนี่ยทำทีม P100 ให้ได้สัก2ทีมนะ ก็คือทีม A กับทีม B นะผม เพราะว่าถ้าเรามีทีม P100 เยอะเนี่ย เราก็จะไปเคลียร์พวก stage พิเศษได้ง่ายขึ้นนะ แล้วก็ได้ของเนี่ยเยอะขึ้นด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูตรง stage กะโหลกหินอมตะกันเลยดีกว่า นี่ เดี๋ยวไปฟาร์มให้ดูเลย เดี๋ยวอ่าน skill ริวซุยก่อนทำอะไรได้บ้างนะ ปึ๊บ skill 1นะ ภูมิปัญญาของอาณาจักรวิทยาศาสตร์ บังคับโดรนจู่โจมศัตรู สร้างความเสียหาย 2,600% ลงในพื้นที่ ลดอัตราความแม่นยำของศัตรูลง 20% แล้วก็ทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลัง อุ้ย ดีนะ กระเด็นถอยหลังด้วย แล้วก็ skill ที่2ครับผม อยากได้ทุกอย่างในโลกนี้ ดีดนิ้วทำให้ธนบัตรตกลงมาจากฟ้า สร้างผลลัพธ์ด้านบวกแก่พรรคพวก อ๋อ นี่ก็เป็น skill buff นะ ฟื้นฟูพลังชีวิต 30% ของพลังชีวิต 1 วิ ต่อ 1 วิ 7 วิ อ๋อ ฮิวเลือด 30 เปอร์ 7 วิ อ่าฮะ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี เพิ่มพลังชีวิต โอ้ เราก็จะมีตัวฮิวใน stage พิเศษแล้วนะ ดีเลยดีเลย เดี๋ยวเรามาฟาร์มโชว์น้อนๆกันดีกว่านะ คูณ3ไปเลย อันนี้ก็จะเป็นทีม P100 ที่ผมเล่นประจำนะ ตอนนี้เพิ่งมีตัว collabo แค่2ตัวนะ แล้วก็เพิ่งจับเซลลี่มาจากเดือนที่แล้ว ตัวแบกก็จะเป็น3ตัวนี้นะ แล้วก็ตัวแทงหลักเป็นเจสสิก้านะ นี่ ก็จะฟาร์มได้ชิวๆนะผม แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เพิ่งทำทีม P100 ใช่ไหม ก็จะเป็นตัวแบบก๊อกก่อยอย่างนี้ใช่ไหม อย่างเงี้ย มันยังผ่าน stage มันยังผ่านไม่ค่อยได้นะครับ แต่ก็แนะนำให้ทำไว้ก่อนนะ แล้วก็ใช้ item ช่วยเอานะครับ เนี่ยตัวก็ก่อยเงี้ยยังผ่านไม่ได้นะ หรือบางคนอาจจะผ่านได้ใช้เพื่อนหรือยังไงอะไรยังไง ก็แล้วแต่นะ แต่ผมเล่นเนี่ยมันยังผ่านไม่ได้นะ ต้องมีตัวแบบตัวพวกเนี้ยสักตัวหนึ่งอะ่ะ ผมว่าน่าจะผ่านได้อยู่นะไอตัวแบบ8ดาว9ดาวแบบเนี้ย หรือไม่ทุกคนอาจจะเอาเป็นทีม P100 ใช่ไหม1ทีมไว้ทีม B แล้วก็ P100 อีก4ตัว แล้วก็ตัวแบกอีก1ตัวก็จะสามารถผ่านได้นะ แล้วแต่ก็จะเสียเปอร์เซ็นต์การได้เร็วหนักไปนิดหน่อยนะ ก็เลือกเอานะว่าจะเอาแบบไหนนะ จะเอาแบบเร็ว เร็วแต่ชัวร์ เร็วแต่ได้ของน้อย หรือว่าจะเอาช้าแต่ชัวร์ก็เลือกเอานะ เนี่ย เวลาได้โบนัสเร็วหนักก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือ P100 2ทีม เล่น1ครั้งเหมือนเล่น3ครั้งเลยทีเดียวนะ ก็แนะนำให้เล่นเลยนะ แนะนำให้หามาใช้เลยนะครับ มันจะดีต่อชีวิตมาก มันจะเอาไว้ฟาร์มได้ทุกอย่างเลยครับ ฟาร์มขนนก ฟาร์มทรัพยากร ฟาร์มแร่ ฟาร์มอัญมณี ฟาร์มได้หมดเลยนะ ฟาร์มตัว P100 ตัวอื่นก็ได้นะผม ที่เป็นแบบเดือน collabo เงี้ย เราก็เอาตัว P100 ของเราไปฟาร์มก็ได้นะครับ เราก็จะได้ P100 ตัวใหม่มาเสริมทีม เช่นริวซุยแบบเนี้ย เราก็จะได้ตัวใหม่มาเสริมทีมนะครับ ก็เล่นประมาณนี้นะ ก็ฟาร์มประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวจะมาบอกก่อนละ บอกหน่อยแล้วกันว่าผมฟาร์มด่านไหนบ้างนะ ก็ถ้าเป็นเดือน collabo เนี่ย ถ้าเป็นเดือน collabo ผมก็จะฟาร์ม 1 2 3 อันนี้นะกะโหลกหินอมตะ 4 5 6 แล้วก็รูปบาทเวทมนต์ 5 6 ทำไมต้องฟาร์ม2ด่านนี้ เพราะว่าเอาตัวนะ เอาตัวมาทำเป็นก้อนเลเวลนะ เอาไปอัพเวลตัวที่เราอยากจะยัดได้นะ แล้วก็เอาพวกแร่2ดาวนะ มันก็ยังมีประโยชน์อยู่นะ แล้วก็ไอ้นี่ผมไม่เล่นนะ แต่ถ้าว่างๆก็เล่นได้นะ แล้วก็ไอ้ด่านธาตุผมเก็บหมดนะ ด่านธาตุเก็บหมด แต่ว่า ใช่ ด่านธาตุเก็บหมด เพราะว่าผมต้องการแร่พอดีเลยนะผม แล้วก็ดาวเคราะห์ collabo เก็บหมดนะ เก็บหมด เก็บหมด ไม่เก็บ เก็บ2ด้าน เก็บ3ด้าน ประมาณนี้ครับผม เวลาฟาร์ม stage พิเศษของผมนะ แล้วก็ stage หลัก ด่าน hard ก็ฟาร์ม 1-5 เอ้ย 1-6 นะ สูตรพี่อาร์ตเลย สูตรนายศิลปะเลย ฟาร์มด่านที่ง่ายที่สุด มันก็จะกระจายกระจายแลกกันไปนะ เดี๋ยวลองฟาร์มด่าน hard ให้ดูนะ ไม่รู้ผ่านไหมนะ แต่น่าจะผ่านอยู่มั้งทีมแบบนี้ อ่ะ ฟาร์มด่าน hard ให้ดูสักทีหนึ่ง นี่ใช้โดรนนะ โดรนยิงจิ้วๆ จู่โจม ผมยังไม่เห็น skill buff น้องเลยอะที่มันดีดเอาธนบัตรลงมา เอาเสกตังค์ให้พี่หน่อยดิน้อง เสกตังค์หน่อย เสกตังค์ โอ้ยเห็นแต่โดน เห็นแต่โดน ไม่เห็น buff เลย เฮ้ย นี่ไง นี่เสกตังค์แค่นี้เหรอ อ๋อระบับหัว ขึ้นหัวมันจะเป็นดาบไขว้แบบนี้ปะเออ น่าจะใช่นะ อ๋อ ก็ถือว่าเป็นแท้ง มันเป็นสายพลังเนาะ ผมว่าแต่ว่ามันยังยืนจุดไม่ใกล้พอนะ มันอาจจะเป็น tank support อะไรประมาณนี้นะ แบบมี buff heal แล้วก็มี skill กระเด็นใส่มอนนะ ก็ยังใช้ได้อยู่ ตัวฟรีอะเอาอะไรมาก เออ ด่าน hard อย่างเงี้ย พอเราเคลียร์เสร็จปุ๊บใช่ไหม เราก็จะได้หินศักยภาพมาใช่ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เซิร์ฟก็หมุนเหลือเกิน เออ หายหมุนสักที ก็จะได้หินศักยภาพมานะผม ปึ๊บ มีP100ได้เรียวนานมาเพิ่ม ปึ้ม ฟาร์ม1ได้3 โคตรจะคุ้มนะ เรียบร้อย แล้วก็เคลียร์ไป 2 3 4 5 6 เนี่ย ก็เคลียร์ไปให้หมดเลยนะ ก็ประมาณนี้นะ ด่าน hard ที่ผมเคลียร์ แล้วที่เหลือก็เคลียร์ภารกิจให้หมดนะ เนี่ย ภารกิจอย่างเงี้ยให้หมดทุกวันนะ เอาของนะ แต่ว่าผมเอาหมดแล้วล่ะ เก็บหมดละ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเอากบ9ดาวกันนะ โดยการอัพเซนคูขึ้น9ดาวนะครับผม เดี๋ยวน้องเข้าทีมก่อน เรนเจอร์ธรรมดา ว่องไวไฟ นี่ เอ้ย ลิงคัตมาจากไหน นี่ รอเลยคลิปหน้า เดี๋ยวขึ้น9ดาวเลยนะทุกคน ผมรู้สึกว่า ขึ้น hyper ไปมันยังไม่แบบ มันยังไม่โก้เท่าไหร่นะ มันต้องแบบ9ดาวมีลาดอะถึงจะเก่งนะ เซนคู ถ้าแบบ hyper max ผมว่ายังไม่สุดเท่าไหร่นะ เพราะว่าออกมามันตายแน่นอนนะ <coughs> ออกมายังไงก็โดนกระทืบตายนะ ผมว่ามันต้องมีลาดว่ะ มันต้องสุ่มให้ได้ลาด ผมมีตั๋ว2ใบด้วย เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะ เซนคู จะได้ล้านหรือเปล่า ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแค่นี้ละกันนะ เดี๋ยวเจอคลิปหน้า เซนคูมาแน่9ดาว เจอกันจ้ะ จุ๊บๆ